เดี๋ยวเปล่ายาให้ลุงเดี๋ยว
กันแบบนี้ตะ
ตอนเนี้ยกู เดือดร้อน คุยไป
เฮ้ย
ปัตตาลุงเลย
มันเจ็บไหม
มา กังเบามา
อย่าปล่อยอีปล่อยได้ป่ะ มาไม่หรือ เดี๋ยวก็
แล้วจำเต้าไรอยู่
ดูดุมตุบตุบตุบ
มา ลงมากู เร็วเร็ว เอา ดูแล ยิกจัน
ดนนะดน
เอา กูหายแล้วตอนนี้หยุดก็แล้วกูไปแล้วหยุด หยุด
เหลือไอ้เปือน
หยุด
กันตะกี้กันที่
หยุด อย่ายุ่ง
เอ้ย
บอกได้ ของกูกูรักษาอยู่เอง
เหลือถึงโฟเมียนตกลง
แล้วไม่โป้เปลือกกันเลย
เออ
จริง
ถึงเลี้ยงนั่นเลยมั้ยนี่ตัวนี้เลี้ยงนั่นเลยไหม
แล้วปองก้นกลอง
เล็กเป็นลูกเล็กๆมันนะ
ปองก้นกลองเลยนี่
ซึ่งทีนี้แล้วมันเป็นลูกปลาเลยลูกในปลา
มัน นอนกันนะ
เออนู่นเรียกนกก็เลยแล้วเออ ป้าน โอเค ใช่ไหม ให้เราใช่ไหม ยิ้มเอ้ยยิ้มยิ้ม
อะไรนะ กูใกล้ไม่ได้กูตายเลย
ไม่เลยตั้งตีเลยตัวเนี้ย มันเป็นลูกปอมแม่มันอยู่ตรงไหนเจ้าไหนในป่านี้ เต้นได้มาจากไหน
รัง
รัง
ข้างเรือน
รังข้างหน้าบ้านตรงนี้อ๋อ ตัวเดียวมันหลงมันได้กี่ตัว
ไอ้ต้องกุกอยู่
ไอ้ตัวนู้นต้องกุ๊กอ๋อซึ่งตัวนี้มันเป็นลูกกี่ตัวตัวเดียวลูก
ตัว
ลูกต้นเลยนะ
ตัว
อ๋อเออตัวนั้นคือต้นแล้วนะป้าน ซึ่งตัวนู้นกูมือเลยไหมตัวนู้น
ไม่สิ
ตัวนู้นอย่างเด็กงอนเลยนะ
ดักกัดได้ตัวนั้น
อ๋อตัวนู้นดักคัดเลยแต่ตัวนี้เนาะเลี้ยงเด็กโลเกียดเลยนะ
อ๋อได้ลบ ปี ไม่มันตี
อ๋อเออป้านโอเค โอ้อย่าร้องเลย <laughs>
เห็นไหม <laughs> ไม่อยู่ หยุด
อย่าวาดเลย
อืม เออ ไม่เห็นกูตี
มันว่ามันนี่ไปกับผม
ไม่เห็นกูตีถ้าพอเห็นกู